ฉะนั้นการที่เราพิจารณาให้เห็นโทษ ในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ เวลาเรามองย้อนกลับไป ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสรู้ ที่เราได้ฟังบ่อยๆนะว่าพระพุทธเจ้า เกิดญาณในการเป็นเครื่องรู้ ในอดีต และในอนาคต อดีตคืออะไรบุพเพนิวาสานุสติญาณ คือญาณที่ระลึกไปถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตบุพเพนะ นิวาสา ที่อยู่ เรื่องเก่าๆที่เราเคยอยู่ ที่เราเคยเป็นที่เราเคยสร้างเคยทำอะไรต่างๆในชีวิต ในจิตใจของเรา หรือว่าในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี้ เมื่อพระเจ้าระลึกชาติไปเห็นอดีตชาติว่าเคยเกิดเป็นอะไร เคยทำกรรมอะไรไว้ ทำชั่วผลแห่งความชั่วทำให้ท่านได้รับผล ทำดีผลแห่งความดีทำให้ท่านได้รับผล ผลแห่งความชั่วแห่งความดี ทำให้เกิดความทุกข์ทำให้เกิดความสุข ในการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร อันนี้คืออดีต เมื่อเราระลึกนึกถึงแล้ว เรามีความรู้สึกยังไงครับ เวลาเราระลึกชาติได้นะถ้าท่านไหนระลึกชาติได้ แต่ว่าระลึกชาติในบางทีมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไประลึกถึง ชาติตั้งแต่ ชาติอดีตที่เคยแบบ เคยเกิดเป็นโน่นเป็นนี่อะไรต่างๆกี่ภพกี่ชาติอันนั้นเราอาจจะไม่มีญาณ อย่างรู้อดีตชาติ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะครับ เพราะว่าครูบาอาจารย์บางรูปบางองค์ท่านปฏิบัติถึง ท่านเข้าถึง ท่านก็สามารถที่จะรู้อดีตชาติก่อนท่านเกิดเป็นอะไร เกิดอยู่ที่ไหน แม้แต่บางคนที่แบบว่าไม่ได้มีญาณอย่างรู้ด้วยการปฏิบัติแต่ว่าเหมือนอย่างรู้ด้วยความแบบพิเศษ คือระลึกชาติได้แบบไม่ต้องปฏิบัติมันเหมือนแบบ รู้เองโดยแบบจะว่าเป็นอะไรที่แบบ เฉพาะตน หลายคนที่ระลึกชาติได้ มีเรื่องเล่าเรื่องราวแต่ไอ้พวกที่มโนเนี่ยขออภัยนะมโนก็มีได้ พวกมโนเป็นยังไง พอเห็นใครถูกใจหน่อยก็สงสัยจะเป็นอดีตชาติ เคยเกิดมาร่วมกัน ไม่รู้ว่าชาติไหนภพไหนล่ะ เห็นแล้วรู้สึกว่ามันโดนใจ สงสัยจะเป็น คู่เก่า คู่บารมี ตั้งแต่ชาติใดก็โมโหละแต่ว่าเพิ่นมักละเพิ่นก็ว่าเป็นอดีตชาติเพิ่นอันซุ่มนี่ล่ะ ซุ่มอันตราย พระคุณเจ้าระวังเด้อ เป็นหยัง คันเพิ่นมัก คันเพิ่นถืกใจล่ะ สงสัยจะเคยเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีต เพิ่นว่า คันเฮามักเขาอีกอะ สงสัยจะใช่แต่บัดนี้ มันใช่ได้จั่งใดล่ะ ก็มันมักนี่แหล้ว มีโยมคนหนึ่งเป็นผู้หญิงไปหาที่วัดที่สกลนคร หาพระอาจารย์ โอ้ พระอาจารย์ท่านเด็ดขาดมากเลย ไม่อยากบอกชื่อแล้วครับ ต้องขออภัย ไปแล้วก็ไปบอกพระอาจารย์ว่า เคยเป็นเมียเก่าท่าน เพิ่นว่า เป็นอดีตชาติ เพิ่นว่า ไม่รู้แต่ชาติไหนล่ะ เพิ่นว่า ก็เลยมาหาพระอาจารย์ เพิ่นว่า เพราะว่าเคยเป็นอดีต พระอาจารย์ท่านทำยังไงวะ เอามันเมือแล้ววะ <laughs> ผมยังจำได้ เอา พุทธเจ้า เอามันเมือแล้ววะ เป็นหยัง มันป่วงตัวนั้นแล้ววะ เดี๋ยวว่าเป็นอดีตชาติอย่างเราวะ ตั้งแต่ชาตินี้ก็พอแฮงแล้วเราวะ นี่มาป่วงหยังอยู่นี่แล้ววะ เอามันเมือแล้ววะ อันตรายตัวนี้แล้ววะ ไปเที่ยวไปหาบอกกับผู้นั้นผู้นี้ว่าเป็นผัวมันอีหลีเสียจังไหนแล้ววะ อันนี้ท่านระวังนะครับ ไอ้พวกมโนนี่ เห็นผู้ใดไคแน่เลยมันเมียเก่าไปเลย บางเทื่อพระก็ได้ เห็นผู้ใดไคแน่เพิ่นว่าผัวเก่าเพิ่นแต่อดีต ผัวเจ้าของก็มีอยู่ เมียเจ้าของก็มีอยู่ มันเป็นผัวเก่า ผัวเก่า <laughs> อันนี้ระวังนะ โดยเฉพาะพระคุณเจ้าเนี่ย เห็นผู้ใดไคแน่เพิ่น โอ้ รู้สึกมันวาบหวิวปฏิวะ เหมือนกับคู่จะแถนแน่นจะฝ่า มันไม่เคยเป็นกับใครใด ผู้ไหนเพิ่นบัดนี้ พอมาเจอคนนี้แล้วรู้สึกว่ามันบอกไม่ถูกเลยเพิ่นว่า มันเหมือนกับล่องลอยอยู่ในความรู้สึกเพิ่นว่า ปรุงแต่งไปแล้วตั้งแต่ชาติใดชาติใดเคยเป็นคู่กัน โห มันธรรมดาใด เคยเป็นพระเจ้าแผ่นดินผู้ใดเพิ่น เคยเป็นอันยังกันชาตินั่นชาตินี่เพิ่นว่า ไอ้การปรุงแต่งเนี่ยบางทีเนี่ยมันคิดไปเรื่อย บางทีมันคิดไปคิดมามันก็สร้างตัวตนขึ้นมานะครับ ขออภัย จั่งซุมถืกของจั่งซี้ เอา โยมบางคนมากราบผม โอ้ย อาจารย์ซอยข้าน้อยแน่ เพิ่นว่า ข้าน้อยถืกของ เพิ่นว่า เขาใส่ของข้าน้อย ข้าน้อยละคิดฮอดแต่มัน เฮ็ดจั่งใดบ่ได้ อยากไปหามัน เพิ่นว่า มันใส่ของข้าน้อย มันจักมันเป็นจั่งใดบ่ฮู้ล่ะ มันหนหวย มันบ่เป็นตาอยู่ มันแบบว่า โอ้ย ข้าน้อยอดรนทนบ่ได้ ก็เลยต้องไปหามัน มันถืก ไอ้ มันใส่ของข้าน้อย เพิ่นว่า ผมก็แนมเบิ่งหน้า ผมก็คิดในใจ โอ้ย บักใส่ของน่ะ มึงตาดีบ่น้อ วะ คันมึงสิใส่อีหลี มึงคือมาใส่ขี้ลาย <laughs> ขออภัยนะ ผู้ดีกว่านี้มึงคือบ่ใส่ กูแนมเบิ่งนี่กูก็พิจารณาโดยแยบคายแล้ว คันมึงบ่ตาบอดมึงก็ตาฟางล่ะวะ โอ้ย กูสงสารมึงเด้ว่า มึงคือมาใส่ผู้จังซี้วะ ผู้เพิ่นถืกใส่เพิ่นยังว่าเพิ่นเนี่ย โอ้ย ข้าน้อยก็บ่อยากอันนี้มันดอก แต่ว่าคิดฮอดมัน เพิ่นว่า จักสิเฮ็ดจั่งใด มันใส่ของข้าน้อย เพิ่นว่า ผมก็คิดในใจแต่ไม่กล้าพูดดอก โอ้ย บ่แม่นเจ้ามักเขาบ่น้อวะ เจ้าก็เลยว่าเขาใส่ของเจ้าวะ อันนี้บางทีบางครั้งนี่ ไอ้ความคิดการปรุงแต่งมันสำคัญมากนะ บางเทื่อเพิ่นว่า โอ้ย ข้าน้อยบ่เป็นตาอยู่ ออกฮ้อนออกรน เพิ่นว่า เขาใส่ของข้าน้อย ผู้ใดล่ะใส่ของ แม่ใหญ่นอนอยู่ข้างๆ นั่น เพิ่นว่า เอา ลาวสิไปใส่เจ้าเฮ็ดหยัง ลาวซังข้าน้อย เพิ่นว่า โอ้ย อาตมาว่าที่ได้ส่งลาวไปถอนของอยู่พุ้นละ ศรีมหาโพธิ์วราราม ส่งไปหยัง ไปอยู่วัดศรีมหาโพธิ์บ่วะ ไปถอนของให้กินยาจัก 2 เม็ด คือสิหลับมิดซีรี ว่าซั่นดอกวะ เนี่ย ฉะนั้นไอ้ความคิดการปรุงแต่งเนี่ย อันนี้เราไม่หลงเชื่อมันมากนะ เดี๋ยวมันจะเป็นอดีตชาติก่อน ชาติโน้นชาตินี้ ตั้งแต่ชาติเดียวนี่ก็พอแฮงแล้ว ที่ไปบอกยังหลายชาติแท้ เป็นหยังมันเมื่อย พุทธเจ้าให้มองสิ่งเหล่านั้นโดยธรรม คือมันไม่เที่ยง แล้วเราก็ไม่สามารถยึดมั่นถือมั่นได้ แล้วสิ่งเหล่านั้นก็ยังทำให้เราเป็นทุกข์ด้วย เวลาถ้าเราระลึกได้จริงๆ นะ ที่ว่าบุพเพนิวาสานุสติญาณ ถ้าเราไปตกนรกเนี่ย เหมือนพระเตเมใบ้ พระเตเมใบ้นี่ระลึกชาติได้ว่าตนเองตกนรก เอา จากที่ตนเองเคยเป็นกษัตริย์ ไปตัดสินคดีผิด สุดท้ายตนเองต้องไปรับผลโทษที่ไปลงโทษคนผิด ต้องไปตกนรก พระเตเมใบ้ทำไง คิดว่าตนเองจะทำอย่างไร ไม่ให้ตนเองเป็นกษัตริย์ เพราะว่าถ้าเป็นกษัตริย์อีกนี่ อาจจะเผลอพลาดไป ไปทำผิด แล้วต้องไปตกนรกอีก พระเตเมใบ้ก็เลยยอมเป็นใบ้ ยอมเป็นคนเหมือนกับพิการ ไม่สามารถที่จะพูดได้ ทำอะไรได้ อันนี้เราก็คงจะรู้อยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะกลัวตนเองจะไปตกนรกอีก เมื่อเราระลึกถึงชาติเหล่านั้น ให้เราเข็ดหลาบ ย้านบ่ให้เจ้าของไปทำบาปทำชั่วอีก ถ้าเห็นการที่แบบว่าเฮาเคยเกิดเป็นเทวดาไปขึ้นสวรรค์ หรือเคยเป็นคนมีเงินมีทองร่ำรวย ก็ให้เราเชื่อมั่นในบุญ ว่าบุญนั้นเป็นที่พึ่ง บุญนั้นเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ถ้าเราทำดี ผลบุญนั้นก็จะส่งเราเหมือนในอดีตชาติที่เราเคยได้รับผลแห่งบุญ แต่บุญนั้นก็ไม่เที่ยง แต่ว่าระลึกชาติที่สำคัญเนี่ยชาติไหนรู้ไหม นี่ พูดแล้ว ระลึกถึงหนิงหนอง เพื่อนผมเนี่ยแหละตายไปแล้ว ผมพูดหลายครั้งแล้วนี่ละงานปริวาสอย่างนี้แหละผมให้เทศ พอขึ้นมาเทศท่านก็เล่าไปพูดไปแล้วก็พูดมาพูดไปพูดขึ้นมาแล้ว อาตมานี่ระลึกชาติได้สองชาติแล้ววะ ผมนั่งฟังอยู่ป้าดหน่องวะนี่อวดอุตริเด้อวะหน่องเอ้ยวะ ที่ไปประกาศว่าจะขอระลึกชาติได้ยังไงวะ คันบ่ได้ระลึกได้แบบมันนี่ ปราชิกก็คักได้ไปอวดอุตริวะ อาตมานี่แหละผมนี่แหละระลึกชาติได้สองชาติเพิ่นวะ มันนี้เราต่อจังได ชาติที่หนึ่งชาติชั่วเราอะ ชาติที่สองชาติดีเราอะ ชาติชั่วเนี่ยโอ้ยผมนี่เคยทำชั่วเคยทำบาปทำอย่างง้นอย่างนี้ โอ้ยตอนผมเป็นเจ้าวาดผมจะเตะปากพยาบาลเราอะ ชาติชั่วแล้วผมเนี่ยบ่ได้เงินหัวมันได้แล้ววะ มันสิไล่ผมหนีแล้ววะ ผมก็เลยจะจัดการกับมันแล้ววะ ชาติดีก็เคยทำดีทำนั่นทำนี่ บางทีมันระลึกได้นะครับ อันนี้พูดเรื่องท่านก็ พูดไปอีกนิดนึงนั่งสมาธิอยู่ด้วยกันเอา พอนั่งสมาธิไปประมาณสักชั่วโมงนึง ลุกตึงตังบรรลุตึงตังออกคือออกจากสมาธิเตะปากมันนี่ผู้ใหญ่บ้านเราอะเอ้า นิ่งหน่องเป็นอย่างน้องมันเนี่ยวะ ผมก็เลยถามเป็นอย่างละหน่องวะ นั่งสมาธิไปมันคืดหอดผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่ามันผู้ใหญ่บ้านเฮาอยู่นี่เด้ขออภัยเด้อท่านผู้ใหญ่เด้อ เป็นอย่างละ มันไล่ผมออกจากวัดเราอะ ผมก็เลย คิดเห็นหน้ามันได้ละมัน จะเตะปากมันเพิ่นว่า มันไล่เฮาเพิ่นว่าเฮาเป็นเจ้าวาดเนาะเฮาเป็นจังซั่นจังซี่เพิ่นว่าแต่ก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกเป็นหยัง มักลูกสาวผู้ใหญ่บ้านมัน โอ้ เฮ็ดหยังเขาเนี่ยล่ะบ่กล้าเฮ็ดหยังเพิ่นว่าสั่งพ่อมันเพิ่นว่าแต่ว่าพัดลูกสาวมันดีอยู่เพิ่นว่า ก็เลยทำใจบ่ได้เพิ่นว่าโอ้ยมันก็สิสาดซัวตัวนี้ว่าซั่นว่า เนี่ย ชาตินี้แหละ หาว่าเราทั้งหลายเนี่ยระลึกไปถึงอะไรที่เราเคยทำบาปทำกรรมทำชั่วนี่ อันนี้เราจะพิจารณายังไง ไม่ให้เราไปทำสิ่งเหล่านั้นอีก เมื่อเราระลึกถึงชาติดี ความดีที่เราเคยทำมันส่งผลให้เราเกิดความสุข ส่งผลให้เราเกิดความอะไรที่แบบ ทำให้เกิดความดีมีคุณค่า ทำให้เราเกิดความสุขเกิดความเจริญอันนี้ระลึกชาติ จุตูปปาตญาณ การระลึกถึงการจุติของสัตว์ คือญาณที่เห็นการเกิดขึ้นของสัตว์ ทำดีแล้วไปจุติยังไง ทำชั่วแล้วไปจุติยังไง ในการที่เขาได้รับผลแห่งความดีนั้น เรียกว่าผลแห่งความชั่วนั้น อันนี้ชาตินี้ก็เหมือนกัน เมื่อเราเห็นคนทำความดีมีความอดทนทำงานทำการ เขาเจริญเขาสำเร็จ จากที่เขาเคยยากจนเขาก็ไปจุติ ในความร่ำรวยในความมั่งมี จากที่เขาสร้างเหตุสร้างปัจจัย ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย เมื่อเราได้ระลึกนึกถึงสิ่งเหล่านี้โอปนยิโก น้อมเข้ามาใส่ตน ว่าชีวิตของพวกเราทั้งหลายเนี่ย เราจะต้องไม่ประมาทในชีวิต